อาจารย์เบียร์คิดว่าการสอนธรรมะของตนเอง เมื่อเปรียบกับการตั้งสายพิณตึงไปหย่อนไปหรือไม่อย่างไรก็ไม่ตึงนะเพราะอาจารย์ไม่ใช้สายพิณเพราะอาจารย์ใช้พิณเนี่ยฟาดกระบาลเลย คำว่าตึงไม่ตึงของเราหมายความว่าอะไรเรากำลังจะพูดว่าทางสายกลางใช่ไหม กลางเนี่ยมันต้องกลางโดยหลักของอริยมรรคมีองค์แปดไม่ใช่กลางตามความพอใจของเรา บางคนบอกอาจารย์เฮ้ยอาจารย์ตึงเกินไปหรือเปล่าไม่ให้เขาไหว้เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาสายมูเนี่ยอาจารย์ปฏิเสธบัตรการพยากรณ์ทำนายทายทักอาจารย์ปฏิเสธหมดเลยไม่ใช่อาจารย์ปฏิเสธนะคนที่ปฏิเสธคือพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงปฏิเสธว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่สามารถดลบันดาลให้ชีวิตเรามีเราเป็นไปตามความพอใจของใครได้ใครอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองต้องทำกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสุจริตสิ่งนั้นแหละจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเกิดความเจริญรุ่งเรืองในการใช้ชีวิตหรือประสบความสำเร็จสมเหตุสมผลในการใช้ชีวิตของตัวเองได้ ดังนั้นทางสายกลางต้องหลักอยู่บนหลักอะไรศีลสมาธิปัญญา ไม่ใช่ปัญญาอ่อนนะปัญญาดีด้วยนะแต่คำถามคือเราพยายามจะบอกว่าจะต้องทางสายกลางมันต้องไปเทพเทวาด้วยมันต้องไปอ้อนวอนขอร้องเทพเทวาด้วยมันต้องสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอาบน้ำมนต์พ่นน้ำหมากด้วยและอีกส่วนนึงก็ต้องพระพุทธเจ้าด้วยธรรมะด้วยนั่นไม่ใช่สายกลาง อันนั้นเข้าใจผิดนี้เรียกว่าหวั่นไหวต่อพระรัตนตรัย ถ้าเราอย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าโดยส่วนเดียวเราต้องไม่แบ่งไปหาความเชื่อของสมณพราหมณ์อื่นใดถ้าเรายังมีการปันใจไปหาความเชื่อในสมณพราหมณ์อื่นใดนั่นไม่ใช่คนที่ศรัทธาอย่างอย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าโดยส่วนเดียว เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องมาถามว่าตึงไปหย่อนไปเพราะการตึงการหย่อนเรายังไม่เข้าใจได้ซ้ำว่าตึงหมายความว่าอะไรหย่อนหมายความว่าอะไร คำว่าตึงในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ย ที่พระองค์ทำตึงเกินไปคืออะไรอดอาหารจนเอามือเนี่ยลูบท้องตัวเองเนี่ยไปแตะถึงกระดูกสันหลังได้ กินข้าววันละหนึ่งเม็ด ยืนตลอดวันเอาตาจ้องดวงอาทิตย์ไม่หลับไม่นอนอดอาหารถึงขั้นหนักหนาสาหัสจนหนังเนี่ยหุ้มกระดูกมือเนี่ยปาดลูบผิวหนังผิวหนังเนี่ยหลุดลอกติดออกมากับฝ่ามือนี่เรียกว่าการบำเพ็ญทุกขกริยา ไม่ทำอะไรที่มันเขาเรียกไม่ทำอะไรที่มันพอดีเลยทำเกินสุดโต่งหมดเนี่ยเรียกว่า ไม่อยู่ในทางสายกลาง สุดโต่งทุกด้านเลยจนในที่สุดพระองค์เนี่ยกลับมากินอาหารแล้วก็เริ่มต้นในการทำความเพียรแบบพอดิบพอดีเนี่ยทางสายกลางคืออยู่ในทางของศีลสมาธิปัญญาด้วยกันไม่เบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่นนั่นแหละเรียกว่ามัชฌิมาคือหลักการเดินสายกลางอย่างถูกต้องเพราะฉะนั้นจะตึงเกินไปจะหย่อนเกินไปต้องยึดตามหลักคำสอนไม่ใช่ยึดตามหลักกูนะไม่ใช่ยึดตามหลักเกณฑ์หลักการของตัวเองต้องยึดตามหลักเหตุหลักผลของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นตัวตั้งเป็นตัวเหตุเราคิดเองไม่ได้นะเราต้องยึดตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้า